สวัสดีครับอยู่กับคลิปปรีบ
ดาวไม่ดับ
ดาเม่ได้
ชื่อใจเกเรว่ะ
ดาเม่ ดาเม่ อ้า
เฮ้ยชาวไร่หน้าใหม่ อย่ากดเข้าไปนะมึง
อ๋อบ้านหลังใหม่สินะ
ปึ๊บ
สนใจจะไปเริ่มใหม่ไหมล่ะนายนะ
ไม่
ดาเม่ดาเม่ ดาเม่
หลังเห็นโต
ดาเม่หนึ่ง
อืม
ใช่ไหมไปดาเม่ดาเม่
เอ้ยแกแล้วรั้วพังแล้วอ่ะ
ฮะ
เออรั้วพังแล้ว
เดี๋ยวคาคาบใหม่
เกเรทุกครั้ง
ไอ้เครื่องเก็บออโต้นี่แม่งแม่งเก็บทุกวันเลยเว้ยดีว่ะ
ดาเม่ดาเม่ ไม่น่ามาเปิดก่อนกูจะอัดคลิปเลย
แกตั้งว่า
ร้อนเลยกู
<laughs> หลันเลย
รักแพน
แกนปีศาจ
แล้วแกฟักอะไรอยู่อ่ะเป็ดเหรอ
ใช่เป็นอีกตัวหนึ่งมั้ง
ตั้งชื่อว่าอะไรอ่ะ
ดักแผน
ยำปลาไหลไปแล้วโว้ยยำปลาไหลความเร็ว
ตั้งชื่ออะไรก็วางไว้กันเผื่อเราเปิดพอเราเปิดมาแล้วมันเจอ
วันนี้มีอีเวนต์ว่ะ
อีเวนต์อะไรอ่ะ
ไม่รู้
อ๋ออีเวนต์ขายฟักทองไงฮิเตอร์ไม่อยู่อดได้ตังค์เพิ่มเลย
แต่กูตกปลาขึ้นให้อีสัตว์เดี๋ยวกูขายไก่ก็ได้อะ
เอาขายไก่ทำไมไก่เรา
อ่ะเหรอ
เราเป็นคนซื้อมานะ
ไอ้ร่วมกันนะ
What the fuck
พี่พี่เออเมื่อกี้เปิดเสียงบอทได้ป่าวะ
นะ
เมื่อกี้เปิดเสียงบอทได้ป่าวะ
ใช่ใจเกเร
ฉันผิดเอง
ได้ยินเสียงดิเขตด้วย
ไม่ได้ยินเหี้ย
จบแล้วดิเขตกู
เอ้ยแต่งานมันอีเวนต์มันเริ่มตอนกลางคืนน่ะ
อืมมีเวลาเตรียมตัวทำอะไรอยู่
คืนเหรอ
อ้าวรั้วแตก
เออก็เพิ่งบอกไปไง
รั้วแตก
รั้วแตกไปแล้ว
รั้วแตก
พี่โอเค
ไม่โอเค
<laughs>
พี่ไม่โอเคไป
เหลวเลย
โอ้ ลงมาตน่ารักขึ้นเยอะ อ้าอยากมาดูสัตว์ทุกวันเลย
ไปลงชั้นไหน
นี่
ลงเหมืองปะไม่เนาะ
ไม่ได้ที่คุณจะไม่ได้เลยพี่
อ้าว
มีอัพไงอีเดียม
ไอ้เกลือเอาดาบมาวะ
ถ้าพี่เพียวขุดแล้วผมลงไปตีให้อะได้
หวังว่าไม่มีบัวออกไปนะ
มา เดี๋ยวกูกลับบ้านไปเอาดาบก่อน
พี่เพียวเดี๋ยวผมจัดการให้ก็ได้เดี๋ยวพี่ขุดไปเลย
นี่ก็ถึงบ้านแล้วเนี่ย
ดาไม่ได้
ดีนะ
ดาไม่ยอ
อุ๊ย
ดาไม่
อ่ะฉันไม่อยากถือไว้เลยนะลืม ดาบ ดาบเจ็ดสี
อ่าใกล้จะถึงฤดูหนาวแล้ว ดาไม่ได้
<laughs> หลอนจริงจัง
ไอ้เหี้ย
หลอนจริงจังเลยเหรอพี่
แล้วมึงคิดว่าจริงจังแค่ไหนล่ะ
จำไม่
แต่น้อยเลือดจริงจัง
ผิดเพียงแปดครั้งถึงเก้าสักที่ไหน
กูอุตส่าห์ลืมไปช่วงหนึ่งแล้ว มึงเพิ่งอาจ
ดาไม่ได้
ไอ้ไป
พี่เพียวลงเหมืองก็นำเลยเดี๋ยวผมวิ่งตามตีให้
ไม่ได้ ไม่เป็นไรครับพี่จะหาก้อนหิน
โอ้
พี่ต้องการก้อนหิน
หายอ่ะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดอ่ะใช่ปะ
ใช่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  สวัสดี มาทำไม มาทำไม
มาเก็บมอนครับ ว้า พี่ขุดสิพี่พี่ขุดสิเออ
กูบอกแล้วมึงอย่าตามลงมากูขุดอยู่ ขุดกูอยู่ไงกูขุดอยู่
ไปทางลง
ไปไป
ชิด
อ๋อ มึงเอา pickaxe ไป up อยู่นี่หว่า
วันนี้ดวงดีเว้ยเจอบันไดกันละ
โอ้โอ้โอ้ย ฮึ ตี
เดี๋ยวพี่ก็ต้อง up pickaxe บ้างละ เป็นขั้นเหล็ก ไม่ไหว
คอบเล่นเต็มไปหมดเลย
เออ
ก็ขุดสิ ใช้เยอะนะครับพวก
มีมีที่ขุดโว้ย มีแต่ระเบิด
เอาก็โยนระเบิดไปเลย
ว้า
วิธีการขุดหินที่ดีก็คือการใช้ระเบิดยังไงล่ะ
เจ้าไปสงสัยพี่เพียวแค่ขุดหินไปทำอะไร
เอาอะไรนะ
พี่เพียวกับหินไปทำอะไร
ทำพื้น
อืมเอากี่อันนะ
เยอะแยะ
ผมมีอยู่สามร้อยกว่าอันอ่ะ
แค่เอามาให้หมดเลย
พี่เชีย
เดี๋ยวจะตกแต่งฟาร์มแล้วไป
พี่โองเปิดอะไรเนี่ย
คาวบอยไงล่ะ
คาร์บอยโอเค
ไอ้หนูเข้ามานี่สิ
ไอ้โน่ของมาที่สี่ <laughs> กูว่าแล้ว
พวกคุณเดี๋ยวมีหนังเล่นนะ
จะพาไปดูของดี ใช่ไหมโอ แค่เดินไป
ถ้าไปซื้อของเยอะไรล่ะครับ เดินไป
ที่โขด
โกที
หินที่ตรงนั้นไปกับฉันมันเป็นเหมือนดอก
ไปเอ้ย
ฮะ
หลบไปหลบ
นี่กูไม่อยากร้อง <laughs> อันตรายฉันจะพาเธอไปสวรรค์
ก็ พอ
นี่พวกมึงเป็นสายนี้กันสินะ
ไปโซ
ไม่
มึงก็ร้องเป็นไอ้ต้อยมึงอะร้องคนแรกเลย
<laughs>
<laughs>
เอ้ยเพียวก็เป็นเพียวอย่ามาโทษใส่
เคยเป็นน้องรักของเพื่อน ไร
โอ้ยกูมาจากมึงอะ
ร้ายกันสิ อ้าว
<laughs>
เป็นขโมยของญี่ปุ่น
ตั้งแต่เจ๊สี่อะนะ เจ๊สี่
เจสี่น้ำหมดอดล้างตูด
เอาแล้ว เริ่มแล้วมันพูดอีกแล้ว
ไม่อะไรอะไรอะไร ไม่ไม่
ไม่รอดแล้วล่ะ
ต้นไม้ใกล้จะโตแล้ว แต่ไม่ได้ แต่ไม่อยู่
ไม่มีใครสามารถห้ามมันได้อีกแล้ว
บากานิไทโย อันนี้อะไรวะเนี่ย
อันจมูกจัง ได้ยินเสียงจามไหมไม่เนาะ
อืม
เฮ้ย
เป็นโควิดเหรอ
พี่เพียวแม่งระเบิดมาลงผมว่ะ
ระเบิดมึงอะไรไป กูไม่ตายหรอก
อยากลองวะ
ไป กูไม่ตายหรอกไป
อืมพี่
แค่สลบไปใช่ไหมเพียว
เฮ้ยเฮียกูมีเสียงระเบิดมันไหนวะ สัตว์
อยู่ข้างหน้า
กูปรีกู
เอ้ย ไอ้ละอุ้ย
อะไร
ชั้นสวรรค์เหรอ
อะไรพี่
ไอ้เหี้ยเพลงขี้ทำเป็นซีรีส์นี่
งงเปล่า
ไอ้เหี้ย กูต้องไปต้องหาเพลงเก็บมาให้ได้
<laughs>
เปิดในห้องเนี่ย
แกพวกแกมันปีศาจ
ใจเกเรนะเราอะ
ไม่น่าเชื่อแต่โอจะเป็นสายนี้งั้น ดาเมดาเน ดาเมโย ดาเม
พี่โอเวอร์ชันนี้เป็นไงพี่
ใช่ไหมอ่ะมันเป็นเวอร์ชันที่มันไม่ไม่ไม่เหมือนเวอร์ชัน origin นะ origin ไม่ดีกว่าเว้ยมันดำให้แบบคลาสสิกกว่า
อันนี้คาราเมลดิฟรถไง ดิฟไปดับเมียไป
ใครมันปิดล้าววัวหมดเลยเนี่ย แล้วไม่เปิด
ผมเปิดตลอดนะ
จะปิดตลอดนะ
นั่นแหละคนร้าย
Jesus กังฟู
อุ้ยไฟ คันนี้มึงอ๋อเรียบร้อยแล้วเนี่ยวะ ไหนเราไป โอ้โห กูมาทำไมเนี่ย
ได้ ได้โย
ไอ้ไอ้ไฟไอ้ไฟไอ้ไฟ
อะไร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 
แม่งฟาดแม่งก่อนโหดาบมาโอเครอด
โอ๊ย
เหมือนจะมีไอ้ไปไม่รอด
เหมือน
ไปเจอบันได
ไอ้เพียวลงมา
จะมี
แล้ว
แล้ว
ประเด็นประเด็น
มึงอยู่ชั้นไหนเนี่ย
เออฉันต่อจากพี่แล้วมาเร็ว
โอ้ยยัดแม่เดี๋ยว
ใจเย็นๆใจเย็นๆนะ
มึงก็ตัดคลิปเอาแล้วกัน
ไม่ตัด
เออโอ้อา
แล้วมึงตัดไอ้คลิปเมื่อวานมึงพูดปะ
พูด
มึงตัดปะเมื่อวานอะที่มึงพูดอะ
ตัด
ไอสัตว์
เบื่อจังวะ
คนอื่นพูดแล้วมึงไม่ตัดไอ้ไปเจอเจอเจอแล้วเจอบันไดแล้ว
อ้าวเจอเหรอ
ตรงทางลงนี่แหละ
เอ้รู้สึกมันไอ้หัวกะโหลกบินจะมา
ไอ้เจ้าของห้องแม่งเร็วเร็ว
ว้า
คนอื่นด่าแม่งลง
ทำให้ตัวเองดูดีไงทำให้ตัวเองดูดี
มาทำไมเนี่ย
แต่นั้นเลวจริงว่ะ
ใช่ ฉันมาสารเลวไงล่ะ
ไอ้ ใช่ด้วยนะ เฮ้ยน่าเช่นตาบาน
อุ้ย
โอ้เพียว
มันต้องพูดเลย
มันมีปุ๋ยต้นไม้ทำให้ต้นไม้เร่งโตได้
จริงป่ะ
ไม่ฟัง
อย่างนี้นี่เอง
กดมึง กดมึงไอ้เติ้ลกดมึง
เอ้า เดบิดบิ
ดาเมดาเน ดาเมโย ดาเม
ดานี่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 
เฮ้ย
ไม่ใช่ที่ผู้ชนะ
มีอิริเดียมเพิ่มงั้นหรือ พี่ต้องอัพขวานอิริเดียมแล้วล่ะ
ดานี่ดานี่
อ๋อแม่งพวกมึงเป็นสีม่วงกันหมดแล้วอ่ะกูยังไม่ม่วงเลย
จบเลย เจออีเดียมเยอะมากตอนเป็นเมืองทะเลทรายอะพี่
ไม่มีอะไรเป็นสีทองเลยเหรอ
หาอะไรอยู่วะ
งาน
หาก้อนหิน
งานมันเริ่มกี่โมงนะ
เฮ้ยงานเริ่มแล้วอ่ะกลางเมืองว่ะ
ใช่
จริงป่ะ
ไปไหมไปไหม
ไปสิ
ไปดิไม่ไปได้ไง
ฟักทองอ่ะฟักทอง
เอาเหรอ
ฟักทอง ฟักทองอะฟักทองจริงๆอะ
ปัก เข้าแล้ว
ว้า
ดาเมดาเม
ไปมึงมาที่เมืองแล้วไปเมืองเลย
ดาเม
เมืองอะโอ้
เฮียอย่างง่ายอ่ะโคตรง่าย
easy
ดาเม
กระดาษไม่ต้องเพลง
ดาเมโย ดาเมดาเมโย
โอป้ามานี้ห้ามค่ะหนูอยากเข้าไปเขาวงกตนี่แม่อ๋อ
สุกิเด สุกิสุกิเด
เข้าเข้าไปกับลุงโอไหมล่ะ
ไม่รู้ ไม่รอดแน่นอนเนี่ย
ไปกันลงโอ
เกเร
เฮ้ยคุยกับเฮนรี่เหรอ
โม
กลัวเลยมาดิ ผิดทางเปล่า
เฮ้ยตรงนี้มีกล่อง
กูเนี่ยผิดทางเปล่า
บากาดิไทโย
เป็นของปลอมคุณทำให้ถูกสับสนแล้วโอ้ยนึกว่าจะมีของโถ่
ดานี่โย
ไอ้นู่เขามาดิตีแม่ง
มันเขาวงกตมันกว้างขึ้นหรือคิดไปเองวะ
กว้างขึ้นอีสัตว์
เดี๋ยวที่
เดือด
เย้เย้
เอเด โม โซเฟียอยู่ไหน
เฮ้ยมันไปยังไงอะทางไหนวะข้างใน
ทำไมกูมองไม่เห็น
หีบอะไรอะ
เฮ้ย
มาการิไทโย
ชัดเลย
บาคาริเทโย
เมื่อก่อนมันไม่มีของปลอมนี่หว่าตอนนี้ไม่มีของปลอม
ใช่ เขาวงกตมันกว้างขึ้น
อี
ไปรีบเข้ามานะ
ไอ้ไม่ใช่ค่ะเนาะต้องไปหา
เดี๋ยวเข้าไป
ต้องไปหาหมอก่อนนะไป
คุย
ดาเมดาเน ดาเมโย ดาเม อ้าว เขาวงกตมันกว้างขึ้นนะ
อืมบ้าบอจริงนะ พรุ่งนี้
อันนี้ก็กล่องปลอม
ไอพิลิน
พี่ลินเนาะ
<laughs> คุณเดินผ่านแมงมุมเพื่อมาจะมาเอาหีบสมบัติปลอมกันเลย
โมเดไกมาโซ
โอ้ยแล้วกูจะเข้าไปทางในยังไงอะ
เดี๋ยวก็รู้เองแหละ นี่มันของมอดเลยนะสุดยอดมอดเลยนะเขาปรับปรุงใหม่เยอะเลยนะ หม้อใบนี้มีกลิ่นเหมือนสายไหม
บ้าเขียวอีเลย จะมีไหมเนี่ย
<laughs> ไอ้น้ำหม้อนี่มันทำให้ฉันหัวหมุนแต่ดูเหมือนฉัน
เจอแล้ว
สามารถออกไปได้ไม่สะ
เจอพัมกินแล้ว
ไม่เป็นไรเราไปหาแซมคุยกับแซมก่อน
เอ้า ไม่เปิดไม่เปิดพัมกินเหรอ
ก็ต้องเปิดเอาความกินเนี่ย
นี่พัมกินอยู่กับกูเนี่ย
อ่าฮะก็เธอมาคุยกับแซมอ่ะ
ไม่คุยด้วย นั่นอเล็ก
อ่าอเล็กโอเค เขาทำอะไรวะเนี่ย
ได้
ใครย้ายชัดเจนนะ
จะมีใครล่ะ
<laughs> เขาว่าแล้วก็มาย้ายย้ายอัดคลิปเลยนะสุดยอดไปเลยนะ
ตามนี้ตามนี้
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไปได้ต่อ เอ้ยมีผีของจริงมาเดินด้วยอ่ะ ไปอ้าว
แม่ง
เฮ้ยเพนี
อ๋อมันเดินเข้าไปไม่ได้เต้ย
ได้เข้ามาแล้วเนี่ย
เฮ้ยกว้างชิบหาย
อ้าวผีไม่ทำอะไร
บริการมันมาโต
ที่นี่บ้านอะไรอ่ะ บ้านหลังนี้ มีเท้าหน้าตาประหลาด อ๋อไอ้ยี่นี่คือมอนเว้ย มอนบ้านเว้ย
โอ้ เจอแล้วฟักทอง
นี่มันแซม
ตรงนั้นไปไม่ได้เหรอ
นั่นไงเจอแล้ว
อะไร
อ๋อไปได้สิ
ใจเกเร
เดินไม่ได้นะ
วะ เอาต่อย
เฮ้ยผี
เฮ้ยมีทางลับ
บริการมันมาโต
อ้ายา
มีมอนขวางทางข้างหน้าอยู่
ออกไปยังไงวะชิบหายแม่งเกลียดกลับเลย
เต้ยไปทางไหน
ไม่ ทางนี้ไง
ปิดล้อม
โอ้
ไม่มีอะไรหรอก
ปิดล้อม
เอ้ยมีดิ
มีอะไรอ่ะ
โอ้ที่ขายของ
ฮะ
ไหนไหนไหน
อะไรวะอยากไปมั้งอ่ะเอาเดินกลับแล้ว
ขายหีบด้วย
จีบอะไรอ่ะ
เอา
ที่ตอนอยู่ไหนวะเนี่ยมาทางเดิมเมื่อกี้มาตรงนี้ขึ้นมาตรงนี้เอาข้างนี้เอาตรงนี้
เอาพี่ไปไม่ได้
อ้อมมัมมี่อ้อมมัมมี่อ้อมจากมัมมี่อ่ะ
เอาละ
ไหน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 
อ้อมมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้เรามัมมี่เดินแล้วค่อยขึ้นมา
ไปด้วย
เอาไอ้เฮียเดินมาทางกูอีก เอาอะไรของมันวะ
นั่นแหละพี่ลองนะรอมันเดินไปแล้วค่อยไป
ทางไหนกันเนี่ย
อ๋ออ๋อต้องรอให้มันเดิน
นี่ไง
เฮ้ย หีบไอ้นี่ขายได้แพงนะเฮ้ยมันมันให้ฟรีนี่
ซื้อดิ ใช่ป่ะ
ให้ฟรี
เฮ้ยบักกะลิไทโย เฮ้ยได้หูไอ้กา พี่เพียวมานี่เร็วตามมา
โอ้ไม่ต้องซื้อหุ่นไลกาฟรี
เดินไม่ได้อ่ะ
มานี่
ไม่ได้มันติดนะ
มานี่
ติดอะไรอ่ะ
ติดมอน
พี่เพียวมาตรงนี้ มานี่มาทางนี้
ก็เนี่ย ก็เดินมาทางเนี้ย
มาแอบตรงเนี้ย
เออ อ้าว
มาทางนี้แอบตรงนี้
มันมันไม่ได้ร้านค้าเว้ยแต่มันของฟรีเว้ย
แจ๋ว
นี่เว้ยอ่ะ เมื่อไหรจะเดินเนี่ยอ่ะเดินละไปไป
แล้วเข้าไปหยิบของซะ
เฮ้ย ไอ้เจ้าพวกหัว ให้ฟรีทุกอย่างเลยเหรอ
ไป ฟรีทุกอย่างหยิบมาให้หมด อ่ะแล้วมึงจะออกยังไง
เฮ้ย
อ่ะได้ยังไงกัน
<laughs>
บากันอ่ะ
เดี๋ยว กูยังไงเดิม
เอ้ยมันต้องมีที่อื่นอีก
ปล่อยกูไป
บ้านล้าง
ถือว่าเราสำรวจนานมาก
ไปยังไง
เอ้ยเข้าไปไม่ได้อะไรกัน มีหีบอยู่ตรงเนี้ย
เอ๊ะทำไมของพี่เหมือนเข้าไปได้วะ
น่าจะหมดแล้วแหละ
อ๋อติดไอ้ ไอ้วิกเตอร์ อ้า เหี้ย
ติดใครนะ
วิกเตอร์
เข้าไปไม่ได้
วิกเตอร์มันอุดทาง
ไม่เห็นมีใครอยู่เลยก็เข้าไปไม่ได้อะไรกันดิ เฮ้ยตรงนั้นมี
ยูฮู
ตรงนั้นมีหีบด้วย
แย่นอน
ตรงไหน
ฮ่า
เหมือนเห็นแวบๆเดี๋ยวไปดูแป๊บ
ฟักทองปะ
หีบปลอมเปล่า
ฟักทองอยู่ข้างบนฟักทองมาตรงนี้ดิ
ฮ่า ได้เข้ามา
เอาไปแล้ว
เจ๊หยิบ ไปแล้วใช่ไหม
ฟักทองอยู่ข้างบนนู่น
มันมีหีบปลอมอ่ะแต่หีบปลอมบางอันไม่กดซื้อได้อะ what the fuck
ใช่
ไอ้ข้างบนต้องขึ้นไปได้สิมีไข่แมงมุมด้วย
บากาลิไทโย
ไปกลับกันไหมกลับกันไหม
ตามมาไหม
อ๋อเชียตัน
<laughs>
อ้าว
โอ้โห
สมก็เป็นเขาวงกตจริงๆตรงนั้นของปลอมไปไม่มีอะไร
เต็ม
จริงปะ คุย
อ่ะ เฮ้ย
ฮะ
แบบนี้ไม่ดีนะ
ฮะ
พี่ขี้เกียจตัดนะไปเข้าใจใช่ไหม
ไม่กูบอกว่ารวยรวยบอกว่ารวย
กูกูตัดย้อนให้ด้วย แบบ slow motion แหละ เอาปะล่ะ
อย่านะ ดาเมดาเม ดาเมโยนะพี่
พร้อมจะตัด slow กลับมาให้แหละ
อย่า เรื่องเรื่องจริงจังขนาดนี้เลย
เฮ้ย สนุกเลยแหละ
ไม่ต้องก็ได้เกรงใจ
นี่แหละ จะเป็นคลิปที่พี่ตัดละเอียดที่สุดอะเพราะไอ้ไปพูดคำนี้ออกมา
เห็นแสงสว่างเดินมาดูไอ้ไปนี่หว่า
อะไร
อ๋อเดินตามแสงสว่างไป
เออ
สุดท้ายไม่ได้ไป
เจออีไป สวัสดีขอบใจนะที่เสียเวลามาคุยกับข้าเจ้าเป็นคนดีนะสุขสันต์เทศกาลคู่ ฟักทองเอาไปเริ่มเลยคุยกับกูได้ด้วย
เจ้านี่ก็ใจเกเรเหมือนกันนะเนี่ยมาสิเข้ามาหาข้า
ว่าไป
แล้วข้าจะเจอของลับไปดู
อีหนูเขามาดิ คุยกับนายกเหรอหรือว่ากลับบ้านเลยวะ
กลับเลย ไม่ต้องคุยก็ได้
นี่วิจาร
มาคุยมาคุยเอาไอ้นี่เฉยๆ
ดีนะ
เหมือนมาทักทายเฉย
เฮ้ยมาหาไอ้นี่นะไอ้ดีนัทอะ
หาไปแล้ว คุยไปเรียบร้อยแล้ว
ส่วนใหญ่ อ๋อดีนะ
ดาเมดาเน ดาเมโอ ดาเม
สำรวจเล่นๆเจออะไรบ้าง
ไปกลับดีกว่า เหมือนเหมือนได้
อย่ามาเดินตามกูนะ
ความจริงบูปินฟักทองมันต้องซื้อแต่อันนี้ได้ฟรีว่ะ
อะไรไปไปเลย ไปเลย
ใช่
สุดยอดไปเลย
ไอ้มาเร็วๆโอ้ไล่เล่มันต้องเรียนไปใจเย็นๆพูดเล่นพูดเล่น
ว้าหลงทาง
แล้วใครมันเปิด Overlord วะ
<laughs>
มึงใจเกเรเหรอ
ใจเย็นเลยเหรอ
เพลงเขาดีนะ
มึงเป็นเพลงใจเกเรนะ
โอเวอร์ลอดดิเว้ย
ไปอยู่ไหน
ก็เปิดเลยอย่างเงี้ย
หรือว่าหลงทางเลยไปหา
โอ้ไปติดดีกงอยู่ฝั่งนู้น
อืม
เอาฟักทองไปขายมีกันเยอะดิหีบด้วย เฮ้ยเพชรโคลนเสร็จแล้ว
ขีดพันห้าพันเลยนะ
รวย
แล้วพายฟักทองขายสาม
ไอ้ฟักทองอ่ะ
สามอันได้หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเว้ยจะขายดีไหม
ขายอยู่นะ ขาย
เฮ้ย
พายฟักทองอะนะ
ขายแม่งหมดอะ
ได้ ดาเมดาเด ดาเม
อีเพียวมานี่ดิ อีเพียวมานี่หน่อย อ่ะผมมีของจะให้เห็นพี่อยากได้เอาไปเลย
ขอบคุณ
นอนเร็วตีหนึ่งแล้ว
อ่ะ
เออไก่ขึ้นอีกไก่
ไป
เอาติด
เฮียไป
เออ
อะไรวะ
นั่นไปขึ้น
อ่าตัดคลิปเลยแล้วกัน คลิปนี้มันยาวมาก
โอ
ตัดใจ
เพราะเรา
้
เลย
เดินสำรวจยังไงล่ะ